อะไรนะ
เจ้าเป็นฉันนางฟ้า ค่อยคนธรรมดา บอกกล้าไปเด็ดดอกฟ้ามาครอบครองค่อยได้แต่แอบมัก ค่อยได้แต่แอบมองทั้งที่อยากเป็นเจ้าของแต่บอกกล้า แต่เมื่อนี้มันทนบ่ไหวแล้วหัวใจมันสั่งให้คอยพูดออกไป ว่าค่อยนี้มันมากเจ้าเพียงใดขอโทษที่คนยังคอยบ่เจียมโต หูบอกว่าคอยฮักหูบอกว่าคอยหึงหูบอกว่าคอยคิดถึงตาเจ้าทุกเวลาแต่คอยมันขี้อายบอกกล้าจะไปส่งสายตาแต่เมื่อนี้จะทำให้เจ้าได้หูว่า คอยฮักเจ้าเด้อ แต่เมื่อนี้มันทนบ่ไหวแล้วหัวใจมันสั่งให้คอยพูดออกไป ว่าค่อยนี้มันมากเจ้าเพียงใดขอโทษที่คนยังคอยบ่เจียมโต หูบอกว่าคอยฮักหูบอกว่าคอยหึงหูบอกว่าคอยคิดถึงตาเจ้าทุกเวลาแต่คอยมันขี้อายบอกกล้าจะไปส่งสายตาแต่เมื่อนี้จะทำให้เจ้าได้หูว่า หูบอกว่าคอยฮักหูบอกว่าคอยหึงหูบอกว่าคอยคิดถึงตาเจ้าทุกเวลาแต่คอยมันขี้อายบอกกล้าจะไปส่งสายตาแต่เมื่อนี้จะทำให้เจ้าได้หูว่า คอยฮักเจ้าเด้อ คอยฮักเจ้าเด้อ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับน้องๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ชมอยู่ทั้งทางไลฟ์ Facebook นะครับของ FINFIN Channel ครับแล้วก็ทางช่องทาง FINFIN Channel ในแอป บักกะบู ดอท ที วี นะครับอ่าน้องๆทุกคนครับ สวัสดีน้องๆทุก สวัสดีคุณผู้ชมด้วยโอ้ยพูดผิดตั้งแต่เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้มีคนมาดูไลฟ์ของเรานะครับ โอ้โห ใน Facebook นี่ สิบห้า คนแล้ว แล้วก็ใน FINFIN Channel นี่ สิบเอ็ด คน สวัสดีทุกคนด้วย มีใครจะแบบว่ามีอะไรตั้งคำถามอะไรก็เชิญได้เลยนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกับน้องๆมัธยมบ้านเฮากับเบิ่งทางนั้น แล้วมาฝอยทางนี้นะครับ วันนี้พบกับน้องๆหลายคนเลยครับ
นะ
น้องคิมหัน น้องแบม เอ้ย แนะนำตัวเองดีกว่า เฮ้ย พี่ไปแนะนำให้ เอาแนะนำตัวเองหน่อย ใครบ้าง เริ่มจากด้านบนก่อนเลย
ไฟดับ
คิมครับ ฮัลโหล คิมหันได้ยินไหม คิมหันยังไม่เปิดไมค์ คิมหัน
พี่คิมปิดไมค์อยู่
ไปเปิดมาก่อนนะลูก มาที่น้องแบมเลยดีกว่าครับ <laughs> น้องแบมแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ แบมพรพันธ์แซงจันดาค่ะ รับบทเป็น
ครับผม ฮัลโหล นิด
หนูหนูใช่ไหมหนูใช่ไหมคะ
นิดค้าง นิดค้าง
หายไปจากโลกใบนี้แล้ว
น้องนิด พี่ไม่ได้ยินหนู น้องโบครับ ให้เพื่อนก่อน ให้เพื่อนต่ออีกทีหนึ่งก่อน
สวัสดีค่ะโบลิ่งนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นโบค่ะ
อืม โบเป็นยังไง โบเป็นยังไง คำจำกัดความของโบเป็นยังไงเอ่ย
โอ้ เป็นคนที่ตามหารักแท้
สวัส
แต่ว่าโดนรักทำลายโดนความรักมาทำลายเนาะ
อ๋อ
ถ้าทุกคนได้ดู อี พี นี้ก็น่าจะรู้นะคะ
แล้วเรา ใช่ใช่ สวัสดีคุณนางมาซีคอน ใครคุณนางมาซีคอน สวัสดีนะครับคุณเพลินพันธ์
ได้ยินอยู่
แล้วก็ อ๋อ เหมือนดาว เหมือนดาวมาดูอยู่ด้วย เหมือนดาว
ได้ยินครับมีมีใครได้
สวัสดีนะจ๊ะ เหมือนดาว
มีใครได้ยินคิมไหมครับ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินคิม แต่ว่าได้ยินแบบว่าจางมากเลยคิม
อ๋อครับ
คิมมาจางมากนะครับ สวัสดีคุณกัญญารัตน์ด้วยนะครับ
ได้ยินน้องนิดนะ
คุณกัญญารัตน์สวัสดีนะครับ แล้วคุณแนนนี่ สวัสดีคุณแฮปปี้กูโกลักกี้นะครับ ที่ชมอยู่ทาง FINFIN Channel แล้ว แล้วคุณไข่ต้มไปไหนอะคุณไข่ต้ม is happy อะ ที่เป็นแฟนเราทางฟินฟินวันนี้ไปไหนอ่ะ
วันนี้คุณ
แนะนำตัวเองต่อครับ เจิดแนะนำตัวเองหน่อย อ้าวเจิดหายไปแล้วมาถึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเองหน่อย
อยู่ สวัสดีครับ ชื่อแม็กกี้วิชวัฒน์ฟันเล่นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเจิดครับผม
เออ
ในบทก็จะเป็นหนุ่มซื่อบื้อครับ
เออ
ขี้อาย ใจเสาะ
อืม
แต่งเพลงเพราะครับ
อืมอืม
แล้วก็เจาะแจ๊ไม่เก่งครับผม
อ๋อ มาเป็นสโลแกนดาวเลยครับมาถึงสาวดาว TikTok ของเราดีกว่านั่งรออยู่นานแล้วน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ
น้องเฟิร์นนี่แบบว่า เออ
ก็รับบทเป็นเฟิร์นค่ะ เอ่อในซีรีส์ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนถามว่าเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะมันมีคนถามเรา
ควรจริงมาก
จริงป่ะ
จริงค่ะ แล้วก็มีคนแบบทักมาถามเยอะมากว่า วันนี้ที่ไหนเท่าไหร่เวลาไหนอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราเป็นแบบดาว TikTok ด้วยนี่ใช่ป่ะ TikTok น้องเฟิร์นตอนนี้สองแสนเท่าไหร่ละหกหรือเจ็ด
ตอนนี้สองล้านแล้วค่ะ สองล้านเจ็ด
สองเออนั่นแหละสองล้านเจ็ดขอโทษทีพี่พูดผิด <laughs> สองล้านสองล้านเจ็ดเลยใช่ไหมคือวันก่อน
แต่
เอ่อตอนก่อนนู้นที่เราเจอกันน่ะเฟิร์นรู้สึกจะอยู่ประมาณตอนแรกๆเลยสองล้านสองถูกไหมแล้วเพราะว่าซีรีส์ออกก็แบบค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ค่ะสองล้านสอง ใช่ค่ะ
เหมือนกับขึ้นมาแบบซีรีส์ผ่านไปตอนนึงก็ขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ พุ่งขึ้น
อืม
เรื่อย
อ่าพี่ถามเฟิร์นหน่อยดิ
คุณไลค์เยอะไงถ้าคุณ
คือเฟิร์นตอนนี้แบบว่าเวลาจะไปไหนมาไหนมีแต่คนถามว่าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมในแบบว่า <laughs> แล้วผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างแบบแฟนที่ตาม TikTok เราว่าไงบ้าง
ๆเขาก็เขาคิดว่าหนูเป็นผู้หญิงขายบริการค่ะเขาเลยมาซื้อหนูกันแล้วยายหนูก็บอกว่า ตอนแรกคิดว่าพลอยอ่ะเป็นเป็นคนทำแต่พอมาดูซีรีส์อ่ะดันไม่ใช่พลอยแต่ดันเป็นหลานตัวเองยายก็บอกยายรับไม่ได้ยายไม่ดู
เออ
เออ
ต่ออย่างเงี้ย
เออ ขึ้นไป
อันนี้คือยายจริงๆถูกไหมคะน้องเฟิร์น
คือมันมีตัวทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาถึงน้องโบบ้างโบลิงรู้สึกเวลาที่แบบว่าเพื่อนๆคุยอยู่นี่หนูก็จะทำท่าทำทางเหมือนในซีรีส์เลยนะ
โคตรค้าง
คือไอ้ท่าในซีรีส์ตอนแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราทำแบบว่ามันมันเป็นตัวเราเอง create ขึ้นมาเองเลยใช่ไหมผู้กำกับเขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าต้องทำท่าแบบไหน
อ๋อใช่ค่ะหนูแบบ
อืมนั่นแหละ
ชอบทำท่าแบบนี้
ชอบทำท่าแบบนี้
อือฮะ อืมถามน้องโบต่อว่าสัญญาณมันขาดขาดหายหายนะโบลิ่งได้ยินป่ะ
สัญญาณ
น่าจะอะไร
ฮัลโหลโบลิ่งได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
เฮ้ยโย
ได้ยินเนาะ แต่ว่าอาจจะอาจจะดีเลยนิดนึง
ได้ยินไหมคะเน็ตหนูหรือเปล่านะ
อืม คุณไข่ต้มอีสปี้มาแล้วนะครับ
อ่าใช่
บอกว่า
ช้า
น้องเฟิร์นแอบซ่านะ น้องเนยนี้สงสารน้องโบ วันนี้มีคนสงสารน้องโบนะครับ คือถามน้องโบหน่อยว่า พันผ่านมาประมาณห้าตอนแล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับตอนเนี้ยมันมันมันทำให้โบลิ่งน้องโบเนี่ยได้รับแบบประสบการณ์หรือได้รับข้อคิดอะไรที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์ค่ะน้องโบ บอกนิดนึง
อ๋อ
มัน
รู้สึกว่า
มัน ตัวละครโบลิ่งบอกเลยคุณผู้
พอได้เล่นบท
ชม
นี้นะคะรู้สึก
ที่ดูซีรีส์อืม
แบบได้เข้าใจคนที่โดนอะไรแบบนี้อะค่ะ
อือหือ
โอ๊ะได้ยินไหมคะทำไมคนมันค้างจัง
ได้ยินค่ะ แต่ว่ามันมันขาดขาดหายหาย
เป็นค้างๆเนาะ
แล้วจริงๆ เออ แล้วจริง ๆ แล้วแบบว่าอะไรมันคือจุดสำคัญที่จะบอกกับคนดูเหมือนกับจะบอกว่า คือสุดท้ายแล้วความรักความอบอุ่นของครอบครัวก็ทำให้แบบว่า ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ ถูกไหมเอ่ย
อืมใช่ค่ะคือเหมือนกับว่ามันหาคนที่จริงใจกับเรามากๆยากอะค่ะสุดท้ายเราก็มีครอบครัวเราที่คอยอยู่ข้างๆเราตลอดไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อืม นะ ดีมาก ตัวละครของแบมหรือว่านิดเนี่ยก็เหมือนกัน ถูกไหมในเรื่องเนี่ย เหมือนกับเราจะเป็นเด็กปัญหาที่ คือเหมือนกับเราจะเป็นเด็กที่มีปัญหา แต่ว่าเมื่อดูโดยลึกๆแล้วอะถ้าพี่ดูมาตั้งแต่ตอนแรกอะนะสังเกตว่า เอ้ย ตอนที่แบบพ่อพลอยตายเนี่ย นิดก็แบบใจพลอยใช่ไหมแล้วตอนที่แบบโบตอนนี้ถูกทำร้ายเพื่อนรักของเราถูกทำร้ายเนี่ย คือเขาก็เป็นตัวละครที่มีความดีอยู่ในจิตใจมันมันมันมีอะไรจะบอกกับคนดูบ้างผ่านมาห้าตอนแล้วสำหรับละครนิด
เออหนูคิดว่าตัวละครนิดนะคะเป็นอยู่อยู่ลึกๆแล้วอ่ะนิดจะเป็นคนที่ใจดีอยู่หรือว่าแบบรักเพื่อนรักนู่นนี่นั่นอยู่แต่ว่ามันเกิดขึ้นแบบเหมือนมันเป็นแรงกดดันที่ไม่เข้าใจครอบครัวมากกว่าค่ะหนูคิดว่า
มัน อื ม
ตัวละครนิดมันผิดอยู่ที่แบบว่าไม่ยอมฟังคนอื่นคือแบบ
อืม
เอาแบบใจตัวเองเป็นใหญ่คือถ้าเราเปิดใจฟังพ่อกับแม่หนูคิดว่าแบบ มันคงไม่เก็บกดขนาดนี้ มันคงแบบชีวิตมันคง happy กว่านี้
อื
ใช่
ม
แค่เรายอมเปิดใจรับฟังคนอื่น คนรอบข้างบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะน้องซิมพีไฟนะครับ บอกว่าพิธีกรน่ารักจังโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็ถามคิมหันคิมหันมีแฟนยังครับเออคิมหันมีแฟนยังคุณซิมพีไฟถาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คิมหันมีแฟนหรือยัง
อ๋อ ขออืมอืมในชีวิตจริงใช่ไหมครับ
ในชีวิตจริงสิ
พี่ไง
ในชีวิตจริงมีแฟนหรือยัง
ใน ยังครับ
ยังครับตอนนี้คิมหัน อยู
อืม
่
ใช่ครับโสดครับ
นั่งรถทัวร์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปไหนเล่าให้เราฟังหน่อย
ไปพิษโลกครับไปทำธุระครับ
อ๋อ
ให้ให้ ให้แนะนำตัวก่อนไหมครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวเราก็เราจะไปทำธุระที่พิษณุโลกอยู่บนรถทัวร์น้องยี่น้องยี่ได้ยินพี่ไหม น้องยี่ครับน้องพลอยน้องพลอย
ไม่ ยี่ไป
พลอยได้ยินพี่ไหมครับพลอยไปอีกแล้วอ่ะเราก็พอพอพอใครหายไปเราก็จะนินทาคนนั้นใช่ไหม <laughs> เรามาถามตอนนี้เฟิร์นเฟิร์นไม่อยู่
แม่
เฟิร์นไม่อยู่คือแบบพี่รู้สึกถึงพลังงานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆระหว่างเต้ยเฟิร์น ใช่ป่ะตั้งแต่แบบว่าในซีรีส์แล้วก็จนถึงที่มาออกรายการชุมทางด้วย เอาจริงๆเลยคู่เนี้ยเฮ้ยเจิดจะเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าวะตีลังกาไปมา เอาถามไปถามทุกคนเลยใครจะเล่าให้ฟังก็ได้ว่า ความกุ๊กกิ๊กของเต้ยกับเฟิร์นเนี่ยในหนังเนี่ยจริงๆอ่ะเขาก็เป็นยังไงกันอ่ะมันเป็นยังไงกันคู่เนี้ย
เขาเรียกว่าเคมีคู่กันค่ะ ถ้าไปไหนก็ต้องมีสองคนนี้ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าพูดอะไรหยอกอะไรกันมันมันเข้าหากันดีเขาก็เลยแบบว่าเอ้ย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะเขาเกิดมาคู่กัน
จิ้นกันหรือเปล่าเต้ยชอบเฟิร์นจริงหรือเปล่า
คู่นี้น่ารักครับในกอง
เขาเขาขาดกันไม่ได้ครับคู่นี้
แล้วแล้ว จริงเหรอคือเขาเขาจิ้นกันจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
น่ารักมากครับ
เต้ยเต้ยค่ะเต้ยจิ้นอยู่คนเดียว
เป็นเป็นคู่ที่น่ารักมากครับพี่ชายผม
ใช่ค่ะชีวิตจริงด้วย
ในชีวิตจริงเขาก็จิ้นกันเหรอ
ใช่ครับ คือขาดกันไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เขา
เหมาะกัน
ห่างแล้ว
เขา
มากครับ
เขาแค่จิ้นกันหรือว่าเขาคบกันแล้วอ่ะ
ดี
จิ้นกันครับจิ้นกันครับ
เขาแค่จิ้นกันค่ะ
อ่ะอันนี้อัน
โอ้ยยังค่ะก็
อ่ะอันนี้ต้องต้องดูเองนะครับต้องคอยติดตาม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปถามเขาเอง
ต้องรอ
ผมว่า
นะคะ
ติดตามต่อ
ถ้าพูดมียาวแน่ครับ
ใช่ครับต้องต้องคอยติดตามเอาครับ
น้องยี่ครับพี่จะบอก
แต่ว่าพูดจริง
คู่จริงคือยังไงแบม
พูดจริงยี่กับเจิด
ฮะ
ยี่กับเจิดค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
กับใครนะคะ
ยี่กับ ยี่กับเจิดอ๋อคิมหันกับเจกเหรอ
กับกับใครนะครับ
คิมหันกับแม็กกี้เหรอ เฮ้ย
<laughs>
คือเดี๋ยวซีรีส์เราเนี่ย
อืม
เดี๋ยวซีรีส์เราเนี่ยเรื่องมันจะต้องบิดกลายเป็นสายวายอะไรอย่างงี้เหรอใช่ป่ะ
โอ้โห
คิมหันกับเจกคือเขาปิ๊งกันเหรอ
ผมผม ผมผมกลัวอยู่นะครับตอนนี้
เขาปิ๊งกันตอนไหนตอนซ้อนมอไซค์อะไรอย่าง
ต้องรอติดตาม
ผม
งี้ป่ะ โบลิ่งโบลิ่งเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไง
เอาตอนอ่าอันนั้นอ่ะเลือกเสื้อผ้า
เล่าเลยยี่เล่าเลย
ทุกคนต้องไปดูในเรื่องนะคะ ก็จะมีกุ๊กกิ๊กของเจกับเจิดด้วย
เฮ้ยยี่เล่าหน่อยเป็นไงตอนเสื้อผ้าคือยังไงพี่อยากรู้
ไม่คือแบบว่ามันจะเหมือนผู้หญิงไงแบบว่าต้องแบบว่าเอาเสื้อไปเทียบกันอย่างนี้แบบว่าแบบเออ
อ๋อ
เออ อ๋อแบบที่เขาซื้อเสื้อให้กัน
อ๋อเรื่องเสื้อ
ผู้ชายคนทำ
เหรอ
ใช่
เอ้า
แล้ว
ผู้ผู้ชายเลือกให้กัน
เออใช่
แล้วคือ
ไม่ได้เหรอผู้ชายอ่ะ
คือแบบ พี่คิมมันนี่หนู
มันแปลกเหรอ
ไม่ได้
ว่าพี่ใส่ตัว
ผู้หญิงยังทำได้เลย
เอาไปเทียบกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
มันก็น่ารักดี
อืม อ
เอื้อเอื้อื
ม คิมหันโสดนะครับคุณไข่ต้ม
ไม่แบบ
is happy ตอนแบบว่าเอาเสื้อไปซื้อกันมันดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใช่ไหม ว้า แล้วเฮ้ยมีคนถามมาว่า
คิดมากครับ
มีคนถามว่าอ๋อคุณน้องงกบอกว่าตอนที่ห้ามีชื่อว่าตายเหลือตนโบเนาะใช่น่าสงสารโบมาก
สรุป ใครใส่แว่นเป็น
คุณพัชรพลศรีเกตถามว่าโบตายยัง ดูหรือยังต้องถามกลับไปคุณพัชรพลครับไปดูก่อนนะครับ แล้วจะรู้ว่าโบตายหรือเปล่าเออ
ยังค่ะ
นะครับแล้วก็ สรุปโบกับดีมในชีวิตจริงป่ะ
โคบกับเกมจริงไหม
คุณพัชรพลถามมาว่า สรุปโบคบกับดีมในชีวิตจริงหรือเปล่าทาง Facebook Live โบครับ
ทะเลาะกันบ่อยมากครับ
ไม่ค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยมากเฮ้ยคนที่มันจะทะเลาะกันได้เนี่ยมันต้องมีอะไรสำคัญซึ่งกันต่อกัน
จริง ทะเลาะกัน
เคมีตรง
และกัน
ใช่ครับใช่ครับ
กันปะครับ ใช่แบบเคมีตรงกันปะครับ
ใช่ครับ
อะไรเหมือนกันปะ
โบ
แบบ
โบกับดีมจริงเหรอจริงเหรอ
หา ครับหาหาเรื่องทะเลาะเพื่อจะได้คุยกันครับผมว่านะ
นี่
เขาด่าหนูเรื่องเลยค่ะ
จริงเหรอ เหรอ
เขาด่าว่าอะไรโบ
โบน่าสงสารจริงๆค่ะจิ้นอยู่นะเจ๊ก็เจอเฮ้ย
ทุกคนต้องไปดูอี พี สี่นะคะถ้าอยากรู้ว่านิดด่าเขาว่าอะไร
พี่ว่าปั้นคู่นี้ดีกว่าว่ะพี่ว่าได้เหรอ
ชีวิตจริงก็ด่าอย่างนั้นแหละค่ะ
อะไรพูดพูดไหนอยครับ
อืม พี่ว่าปั้น
คุณไหนครับพี่เอก
คนเขาเขาคอมเมนต์มาเนี่ยคุณไข่ต้ม is happy ใน FinFin Channel เนี่ย จิ้นอยู่นะเจ๊กกับเจิดอ่ะเออ
ตีกันค่ะ
<laughs>
เจ๊กกับเจิดจิ้นอยู่นะ พี่ว่าเราปั้นคู่นี้ดีกว่า ดีป่ะดีป่ะจริงป่ะโบดีดีป่ะดีไหม โบครับ โบดีไหม เออมีคนถามว่าคน Happy Go Lucky ถามว่าเจิดทำอะไรที่รีสอร์ทจริงไหมพูดถึงประเด็นนี้พี่ขอถามทุกคนก่อนว่าในฐานะ
ครับ
ในเดี๋ยวในฐานะที่แบบเราอยู่กรุงเทพอะเราไม่เข้าใจจริงๆคำว่าไปรีสอร์ทไปรีสอร์ทของเด็กต่างจังหวัดนี่มันคือยังไงอะ รีสอร์ทนี่มันมีไว้ทำอะไรครับช่วยอธิบายผมดี
ผมว่า
ใครจะอธิบายให้ผมเข้าใจ
รีสอร์ท ก็น่าจะแค่ ไปไปนอนเล่นเฉยๆครับแบบบางทีก็อ้างพ่อแม่ว่า
เปิดเปิดสังสรรค์กันครับ
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ <laughs> ไปทำงานก่อนนะอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
เคยเหรอเจิดเคยเหรอเจิด
<laughs>
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะ น่ะ
รีสอร์ทคือแบบเด็กต่างจังหวัดเนี่ยโอเคมันอาจจะมีสถานที่เที่ยวน้อยกว่ากว่าในเมืองอะไรเงี้ย แล้วคือเขาชวนกันไปรีสอร์ทเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือน community ของเขาที่แบบว่าเป็นเด็กไปไปปาร์ตี้กันที่นู่นไปที่ได้เจอกันเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะเพราะว่าที่บ้านก็จะมีแบบส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเขาก็จะอยู่กับยายอะไรประมาณนี้แหละค่ะก็เลยเพื่อนมาบ้าน
อืม
อืมอืมอืม
ไม่ได้ ก็เลยต้องหาที่เจอกันที่อื่นแทน
อืม
อ๋อ
อ๋อก็เลยจะไปที่รีสอร์ท
ประมาณนั้นแหละ
แล้วคือเจ๊ครับเจ๊
ใช่ครับ
เจ๊ครับเจ๊กับเจิดเนี่ยเคยไปรีสอร์ทด้วยกันไหมครับ
<laughs>
ไม่ไม่มีสัญญาณเลยครับ
ไม่ครับ ไม่เคยครับ
ไม่ได้ยินเลยอะ
เจ๊กับเจิดเคยไปรีสอร์ทด้วยกันไหมครับสองคนเคยไปปาร์ตี้กันไหมครับเออเอ้ยมีคนเขาถามมาว่าคุณแฮปปี้กลักกี้ถามมาว่าลำถวายคือยังไงอ่ะ <laughs> มีใครจะแบบว่าอธิบายให้ฟังไหมครับว่าลำถวายคืออะไรลำถวายคืออะไรครับ
มันประชดค่ะ <laughs> ก็คือคำประชดแบบ
<laughs> อ๋อ
น้ำ
นั่งมองหน้ากันคือแบบเหมือนต้องต้องรออะไรก่อนต้องให้เราถวายก่อนไหมเออ
เออ เออแล้วทำไมโบรู้อะครับทำไมโบรู้ครับ
เอา
<chuckles>
มันเป็นความแบบที่แบบว่าอยู่ภาษาอีสานนะคะอยู่เอ้ยอยู่ภาคอีสานนะคะแบบ
อืม
คือจังอ่ะ เหมือนแบบพาอีหยังค่ะค่ะพระตันริบบิ้นออกประมาณนี้
ชอบทุกตัวละครคุณบินวสันต์ขอบคุณมากครับอืมมีคนเขาบอกว่าคุณนครนะครับบอกว่าชอบฉากติดเงินกับพวกมาลัยนะครับต้องเอาไปลองใช้บ้างแล้ว <laughs> เออชอบฉากติดเงินกับพวงมาลัยฉากที่แบบว่าพวงมาลัยให้ให้ให้พลอยเนาะนี่เขาไปไหนกันแล้วว่าเฟิร์นกับพลอยอ่ะเขาหายไปไหนอ่ะอยู่ดีๆเขาก็จากเราไป
จ้างได้
เลยเลย
จ้างเอาไปแล้ว
อ่ะ
เขาได้จากพวกเราไปแล้ว
สุดท้ายอันนี้มีใครจะถามอีกไหมครับแบบสวยน้องนี่ขับรถหน่อยไหมคะใน อี พี ห้าสวนกันไปสวนกันมาเออพี่ถามนิดนึงไอ้ฉากขับรถนี่ <laughs> ขับจริงป่ะขับจริงป่ะนิดนิด
<laughs>
แล้ว
ครับ
<chuckles> ดีเลยไม่
นิดคร
ไม่มีอะไรตอบัรับเลย
บ เฮ้ยของนิดกลายเป็นภาพนิ่งไปแล้วอะ <laughs> จากภาพเคลื่อนไหวกลายเป็นภาพนิ่งไปแล้วเอ้ยไอ้ฉากขับรถที่ อี พี ห้าที่เราดูกันวันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างอะมันเป็นการแบบใครเป็นคนขับไอ้ท่าประหลาดประหลาดอะพี่สังเกตว่าเหมือนตอนตอนท้ายมันมีภาพประหลาดประหลาดท่าประหลาดขึ้นมาเนาะ
เจ๊ถ้าครับครับจริงครับเพราะผมก็อยู่ตอนถ่ายครับ
<chuckles>
หรอหรอ
พี่ดีมพี่พี่ดีมขับครับ
แล้วใครเป็นคนทำท่าแบบประหลาดประหลาดอ่ะพี่ดิมเขาทำได้จริงๆเหรอท่าผาดโผนอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ดิมเขามีความสามารถเยอะ
เหมือนสไปเดอร์แมนเลยครับ
โอ้มีหน้ามีหน้าโบเขาถึงชอบ
ใช่ครับไม่น่าโบถึงติด
โอ้
โบติดใจเลยครับ
อืมนิดนิดได้จากเราไปอีกคนนึงแล้วนะครับตอนนี้เหลือเรา
ค่ะพี่นาย
อ้าวเดี๋ยวกันสามคน
กันอยู่แค่สี่คนเหลือกันอยู่แค่สี่คน
เดี๋ยวสี่คน
อ่ะสุดท้ายคิมหันครับผมรู้สึกคิมหันนี้จะแบบว่ามีแฟนคลับเยอะเนาะผมจะไม่ยอมให้เจ็ดย่างพลอยไปจากเจิด
ไม่หรอกครับก็ก็ผมหล่อก็ผมหล่อไง
ครับผม อืม
เว้ย
เจกเจก
อะไร
สุดท้าย สุดท้ายฝากนิดนึงให้คุณผู้ชมติดตามซีรีส์นี้หน่อย เพราะว่ามันมาถึงตอนที่ห้าแล้ว มันมีอะไรบ้างที่น่าติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูและคนที่กำลังจะดู อี พี หก
โหต้องต้องไปดูก่อนเลยนะครับไม่งั้นจะตามไม่ทันนะไม่เข้าใจนะครับถ้าถ้าไม่ดูอ่ะต้องติดตามกันทุก
ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เรื่องเริ่มเริ่มแบบดู
ตอนนะครับ เข้มข้น
แบบ
เดือดแล้วมีทุกรสชาติเลยค่ะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ครึ่งเรื่องแล้วเนี่ยจะครึ่งเรื่องแล้ว
อืม
ครับครับ
จะครึ่งเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้าง มันน่าติดตามยังไงทำไมมันถึงน่าดู
มันเป็น
นักแสดงมีแต่คน
บางมุมมองที่คนอื่นยังไม่ค่อยรู้นะคะ
ใช่ครับเนื้อเนื้อเรื่องเริ่มเริ่มสอดสอดแทรกกับสังคมมากขึ้นแล้วครับ
อืม ในเรื่องเริ่มแบบว่าสอดสอดแทรกเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับมุมมอง
ครับ
แทนเหมือนเด็กแต่ละคนที่แบบว่าเขามีความต้องการต่างกัน บางคนก็แบบว่าต้องการใช้เงินซื้อความสุขปาร์ตี้
ใช่ครับ
เพราะว่าอาจจะแบบขาดความอบอุ่นจากครอบครัวก็เลยต้องใช้เงินในด้านนี้ บางคนอาจจะแบบมีปัญหาชีวิตอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าไม่ถูกไม่ดีไม่งาม
ใช่ครับ
แต่ก็ทำเพื่อครอบครัว บางคนอาจจะกำลังตามหารักแท้จากทางโซเชียล สุดท้ายทางโทษมันก็สอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วความรักมันควรจะเกิดจากการแบบมีเวลาใช้เวลาศึกษาร่วมกันอะไรอย่างนี้ถูกไหมคือในแต่ละแต่ละตัวละครมันก็เปรียบเสมือนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
ใช่ครับ
ก็เหมือนหลายหลายๆสมัยเลยดีกว่าก็ก็น่าจะดูคือถ้าคุณเคยกำลังเป็นวัยรุ่น แล้วมีความรู้สึกคล้ายๆตัวละครนี้หรือว่าผ่านวัยรุ่นมาแล้วอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกดีๆ
ครับถ้า
ติดตามชมมัธยมบ้านเฮาดูสดพร้อมกันเนี่ยหนึ่งทุ่มทุกวันพุธนะครับผม ใช่ไหมเอ่ยทางช่องไหน
ครับผม
ค่ะ
ทางแอปพลิเคชัน
เอ่อแอปพลิเคชันในบักกะบูดอทที
บักกะบูดอทที วีครับ
วี ครับ
บัคคาบูทีวีอยากให้เข้าไปดูกันจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ยอดคนที่ดูของเราเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใน Original Series อยากให้ขอบคุณคุณผู้ชมตรงนี้นิดนึง ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกวิวที่แบบทำให้ยอดเรามาถึงตรงจุดนี้เชิญครับเอาเริ่มจากเจอก่อน
แป๊บนึงครับขอตั้งกล้องก่อนเอ๊ะ
อ่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราด้วยนะครับเอ่อเริ่มเรื่องเรื่องเนี่ยก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้วก็กำลังจะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับครับ
ถัด โอเคโบครับต่อเลยครับ
นั่นแหละครับถ้า
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ตอนแรกหรือว่าคนที่เพิ่งมาดูนะคะ คือแบบ ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้นะคะส่วนใครที่ยังไม่ดูก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ซีรีส์ของวัยรุ่นนะคะ ถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วกลับมาดูอาจจะรู้สึกว่า เออมันเหมือนเราตอนมัธยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมคุณแอนเพอร์เฟกบอกว่าน้องคินครับขับรถดีๆด้วยนะครับรู้สึกน้องจะไม่ได้ขับนะ
ก็ ก็
น้องนั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อยาก อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามที่คอยเข้ามาชมครับแต่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าพลาดตอนใดตอนหนึ่งไปนี่แบบโอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับไม่จะไม่เข้าใจตอนต่อไปเลยนะครับแล้วแล้วช่วยแบบช่วยเข้าติดตามช่วยเข้าดูเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมต่อด้วยนะครับจะทำเต็มที่ครับขอบคุณครับ
นี่ครับผมขอบคุณคนดูนิดนึงที่พาให้เรามาถึงแบบว่ายอดวิวแบบสองแสนกว่าเพิ่งผ่านไปห้าตอน
ค่ะ
ถือว่าถูกที่สุด
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามคอย support พวกเราตลอดนะคะ ก็คือเป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วยก็คนดูเยอะขนาดนี้มันคือกำลังใจอีกทางหนึ่งที่ให้พวกเราแบบอยากแสดงอยากนำเสนอให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รอติดตามกันก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ว่า อี พี หลังๆจะเข้มข้นขนาดไหนค่ะ ก็ต้องรอติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหมีคนบอกว่าน้องนิดยิ้มทีโลกละลายเลยครับ ไม่ทันนะครับ คุณบีมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกวิวที่ FINFIN Channel และขอบคุณทุกวิวที่ FINFIN Channel Facebook Fanpage นะครับผม โอ้มีชมกันเยอะเลย ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามชมตอนหน้าพร้อมๆกันนะครับ ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มทาง บักกะบู ดอท ที วี นะครับผม แล้วก็ใครจะดูย้อนหลังดูได้เลยตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้า ผมบอกเลยว่าตอนนี้สนุกมากจริงๆมันมีอรรถรสมีเรื่องราวมีมุกตลกอะไรที่แบบว่าเออเราดูแล้วเราก็ขำอยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันนะครับผมยังไงอย่าพลาดดูได้แล้วย้อนหลังก็ได้ตอนหนึ่งถึงห้าเลยวันเดียวก็ดูจบแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงด้วยนะครับผู้บอกว่าฮักเป็น Original Soundtrack หรือว่าเพลงประกอบซีรีส์นี้นะครับแล้วผมแล้วก็ติดตามดูน้องๆด้วยนะครับเขาจะมาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักกันทาง FINFIN Channel อย่าลืม FINFIN Channel เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ติดตามน้องๆนักแสดงเรื่องมัธยมบ้านเฮากันด้วยยังไงน้องๆก็อย่าลืมโพสต์ภาพกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนขอบคุณทุกวิวนะครับทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับขอบคุณคุณบีมวสานะครับไม่พลาดครับ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับอ่าคุณแอน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
เพอร์เฟกต์น้องๆทุกคนเลยบ๊ายบาย
ย บาย